สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องปองปายสุโภสุคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดียามค่ำครับวันที่31กรกฎาคม2566ครับนี่ครับ บรรยากาศที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับ หลัง ฝนตกนะครับโอ้ยฝนตกสุมือสุเวียนครับช่วงนี้นะครับเด้อระวังฟ้าระวังฝนกันนะเลยครับเด้อผู้มีการมีงานสำหรับทีมงานเฮากับบ่มีหรอกครับช่วงนี้ มิดซีดีครับผม ผู้ใดมีการมีงานกะระวังฟ้าระวังฝนนะครับเด้อช่วงนี้ครับ ฝนมา สู่มือสู่เวียนครับผม นะครับบรรยากาศที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์เราก็ประมาณนี้นะครับ รถจอดเต็มโกดังครับเพราะว่าส่วนมากจะมีงานแต่วันเสาร์เนาะ รถเวทีเครื่องเสียงรถแห่ก็มีอยู่ครับไปนะนี่นะครับรถแห่ รถแห่ บ่ปกติจอดจะมี2คัน ออกงานครับรถแห่ ชุดใหญ่อุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับ แล้วจะขั้นหน่อย ขั้นหนึ่งก็จอดอยู่ ปทุมราชหงสานะครับเด้ออุบลสายัณต์ซาวด์เฮาพอได้อยู่ใกล้กะติดต่อครับที่อาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ได้ครับอาจารย์ปังปอนดูแลนะครับปังปอนโปรโมชั่นครับดูแลทั้งเวทีเครื่องเสียงทั้ง รถแห่นะครับรถแห่ใหญ่ครับผม นี่นะครับตอนนี้ ท่านอาจารย์สายัณกำลังขับรถ เข้าซ่องครับ เดี๋ยวนะ หารถเข้าซ่องครับเอง นี่ครับช่วงนี้ฝนตกครับ โกดังเขากะน้ำท่วมนิดๆน้อยๆครับผม เละตุ่มเปเนี่ยจักหน่อยเพราะว่า หาเงินเทปูนท่านใดอยู่ครับ ช่วงนี้ ผมมีงานมีการครับช่วงนี้นะครับช่วงเขาพรรษาได้งานกับสิบางลงหน่อยลงเพราะว่าบางวงกับปิดวงนะครับทำการซ้อม กันเนาะครับเนาะช่วงนี้ ซ้อม ปิดวงนะครับ ปรับปรุงเวทีเครื่องเสียงแน่ช่วงนี้ที่มาเฮากำลังหาเงินมาซื้อสีอยู่ครับ เอ้ย ครับท่านอาจารย์สายันกำลัง ขับรถ เข้าซอง ครับช่วงนี้ไม่มีงานมีการครับมีแต่วันเสาร์ ทุกวันเสาร์ไลฟ์กลุ่มปิดนะครับท่านอาจารย์สายัน
สวัสดีครับ FC จันสันครับตอนนี้เรากำลังเคลื่อนรถไปขึ้นรถมาครับเพราะว่าการชาร์จไฟไปในตัวครับ
มา เครื่องรถ แม่นนะครับรถบ่ได้ออกงานนะ
เพราะว่าไม่มีงานก็ต้องชาร์จไฟครับ
รถกับบ่ได้ออกงานก็ต้องขับออกขับเขา
เราจะเอาคันนี้เข้ามานะครับวันนี้รถของออตัวสองครับเข้าไปเข้ามานี่แหละครับ
รถโอ้ของไฟทวีสบายใจตัวนี้
สบายใจแล้วว่าบนรถเลย
หอยทวีเราไปน้ำแล้วเราไปน้ำบ่ดีแล้ว
นั่นบอก โอ้ยดีตัว
ต่อไปครับ มินิ หนึ่งแล้ว อย่างงานหลายนะมินิหนึ่งว่าสั่น ทีมงานออนทัวร์2ห้องขาดโซเฟอร์ได้บัดนี้เด้อใครอยากมาสมัครครับ ออนทัวร์2ไปกับวงแสงทองฟินแลนด์นะครับนี่ครับจำการขั้นนี้แหละครับนี่ ขั้นเขาว่ามันอืดๆนี่มันเป็นน้ำรถหรือเป็นน้ำข้นครับ เพราะว่าน่าจะเป็นน้ำข้นครับครับเพราะว่ารถมันก็จวดอยู่ครับท่านอาจารย์สายันครับนี่ก็ไม่จะจวดอย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับนะ ผู้ใดสนใจจะมาเป็นโซเฟอร์นำก็มาได้ครับเด้อ นะครับ เป็นทั้งโซเฟอร์เป็นทั้งคอนวอยก็ได้ เป็นบางงานนะครับเด้อเฮ็ดหลายก็บ่ได้เมื่อย พอแพรวพราวแสงทองฟินแลนด์มีแต่งานไกลๆเลย เดือนตุลานี่ก็เปิดวงวันที่7นี่ เดือนกันยานี่ก็ ซ้อมใหญ่มาซ่อม แล้วก็ปรับปรุงเวทีนะครับเวทีเครื่องเสียงเรา วนสายซาวปีที่แล้วไป4 คันงวดนี้ไป3 คันนึงนะครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายมันเยอะมากนะครับสำหรับ4 คันบ่เหลือยังเลยขอแกเอาเป็น3 คันนี่กันนะครับการลดสเปคลงบ่หลายหรอกครับนิดๆน้อยๆครับผม สามารถไปได้3 คันนะครับเด้อ ฝากไปน้ำแน่ครับ FC แสงทองฟินแลนด์ครับผม นะครับ FC อุบลไซน์ซาว1997เฮางานนี้นะครับ สนใจอิหยังกะติดต่อมาได้กับท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ เวทีเครื่องเสียงชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลาง นะครับรถติดเครื่องเสียงนะครับนี่12 ล้อไฮดรอลิกก็ว่างนะครับเด้อบ่ท่านมีเจ้าของจับจองบ่มีวงประจำนะคันว่าเจ้าของนะครับเนาะ รถแห่เล็กเราก็มีรถแห่ใหญ่เราก็มีจอ LED ก็มี พร้อมโครงทัดก็มีเด้อให้เซาโครงทัดอลูมิเนียมอย่างดี ทางร้านบ่มีให้เซาครับทางร้านนี้เป็นใส่งานอยู่ครับทางร้าน เพราะว่าเป็นเวทีของออนตัวสองกับอาลุงครับ นะครับ นี่ครับท่านอาจารย์สายันอารมณ์ออกกำลังกายถอยออกถอยเข่าถอยเข่าถอยออกครับ นะครับ สองหนึ่งมันสิเข่าได้2 คันเนาะครับเนาะนี่นะมันก็จะจอดให้มันได้2 คัน โครงการเกษตรหลังคามองนี้ให้รถ12 ล้ออยู่ว่าสันตากฝนได้นี่นะครับ บดีครับตากฝนรถตากฝนได้ก็บดีครับ ทั้งหัวรถก็ตากฝนได้ก็บดีทั้งท้ายรถก็ตากบ่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นรถระบบไฮดรอลิกเนาะครับเนาะ ล้อ เนี่ยครับ ท่านอาจารย์สายันเอารถเขาครับไปครับมาครับมาครับไปครับผม ผมก็อยู่ กับโกดังนี่แหละครับนี่บ้านอยู่กับโกดังติดกันนะครับกับ แวะไปแวะมาไปมาไปไปแล้วครับกับมาหาถ่ายคลิปเนี่ยครับอยู่ทั้งในโกดังอุบลสายยันเศร้าเฮา การถ่ายคลิปก็เป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้นะครับ บางทีกับมีการมีงานมี อาจารย์สายันเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับ ความเคลื่อนไหวของอยู่โกดังเฮาเฮ็ดจังไดอยู่จังไดครับ จังน้อยก็สิมีการปรับปรุงเวทีเครื่องเสียงนะครับทาสี นะครับซ่อมแซมตู้ลำโพงไฟ ระบบไฟระบบทุกสิ่งทุกอย่างครับผม นี่นะครับ โกดังเขากับมีครัวได้ทำหุงหาอาหารกิน นี่ ครับอาจารย์สายันเราขับไปขับมาขับมาแล้วก็ขับไป ถอยรถไปถอยรถมา อีกขั้นหนึ่งครับเข่าซอก ขั้นนี้เป็นขั้นนี้ใส่แก๊สอย่างดีเลยครับนี่ก๊าซธรรมชาตินี่ รถคันนี้มีรถคันเดียวเนี่ยนะครับใส่ก๊าซธรรมชาติครับของหน่วย6ครับ หน่วย6อุบลสันต์ซาวด์ 1997นะครับ เอาขอให้ไม่ครบ ทุกช่อง รถมันมันเวทีกะ ช่วงท้ายโผล่มานิดหน่อยก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าข้างหน้า บ่อยากให้ถือหัวรถมัน นะครับ อันตราย น้ำเขารู้ๆก็บ่ดีนะครับนะ นะครับเอารถออกกำลังกายแน่ บางมือก็ขี่ออกไป แล้วก็ขี่เข้ามาครับ เห็นบ่ ทำจอดไปโดนกลางสีที่ครับแบตบ่ติดครับ โอ้ติดไว้ครับนี่ครับเกือบบ่ติดครับนี่ครับ นี่จากสายันเราไปลองทดสอบเนี่ยต้องขับเคลื่อนตลอดเพราะว่ารถ จอดไปโดนก็บ่ดีนะครับนี่เนี่ย ฝนตกใส่แน่นะครับแบตก็ นี่ครับรถคันนี้เป็นรถก๊าซธรรมชาตินะครับนี่ หน่วย6ครับ ท่านอาจารย์สายันก็ครับ มาแล้วขับไป เอากำลังกายรถนะครับ นี่พวกเราเขากับมีอย่างสินะครับ นี่มองไว้ตั้งเวทีเนี่ยท่าสีนะครับ ของน้ำของในก็มีไว้ให้ ผู้ใดมาจับจองนะครับ มา จ้างหมอลำเฮาก็มี แหมหาพื้นที่จะได้ท่าสีครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ